VOWDA Rice Compact Powder แป้งอัดแข็งจากแป้งข้าว นวัตกรรมจากVOWDAที่นำเอาแป้งข้าวมาทดแทนหินแร่ทัลคัม 100% เลยนะคะ ปราศจากน้ำหอมสังเคราะห์และสารกันเสียพาราเบน รวมถึงสารเคมีอันตรายค่ะ เหมาะกับผู้ที่ผิวไวต่อสารเคมี ผิวบอบบาง แพ้ระคายเคืองง่าย รวมถึงผู้ที่มีปัญหาผิวมันไม่ว่าจะเป็นมันทั้งหน้าหรือว่ามันเฉพาะทีโซนค่ะ โดยแป้งข้าวที่เราใช้นะคะจะเป็น Modified Rice Starch นะคะที่ผ่านการฆ่าเชื้อและสกัดเอาโปรตีนรวมถึงสิ่งแปลกปลอมออกจนได้มาตรฐานเครื่องสำอาง มี 2 เฉดสีให้เลือกนะคะ คือ P1 และ P2 ค่ะ P1 นะคะจะสำหรับผิวขาวเหลืองและ P2 สำหรับผิวสองสีค่ะ